หลังจากกินกาแฟากินข้าวเสร็จแล้วนะคะวันนี้ทิงจะพาไปเดินในเมืองนะคะไปดูกันว่าเขามีอะไรในตัวเมืองนะคะถึงเซ็นทรัลสเตชันแล้วนะคะอากาศดีแล้ววันนี้เซ็นทรัลสเตชันสถานีเซ็นทรัลนะคะเราจะลง,ลงต้องเราก็เดินออกสถานีเพราะเราจะไปเดินข้างนอก เฮ้ยเราต้องไปที่ e ถ e บ e สตร e นี้ว s าวไป k a r ไหนกันแค่เดินไปรอบๆนี่ก็คือแถวๆในเมืองนะคะนี่เราจะเดินไปทางที่มันเป็นสถานีรถรถเมล์ค่ะ จะไปเดินเล่นแถวแถวนั้นวันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะตรงข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นสถานีรถบัสก็คือพวกรถเมยะคะ์ค่ะก็จะไปตามข้างนอกเมืองแล้วก็วิ่งในเมืองเนะะี่ยเราก็สามารถมารอตรงสถานีนี้ได้เดี๋ยววันนี้ทินจะเดินไปเส้นนี้นะคะ จะเดินไปดูตามห้างหรืออะไรอย่างนี้ให้หารถเมย์ก็จะใช้บัตรโอปอมเลยนะคะที่นี่รถเมย์รถไฟเรือใช้บัตรเดียวนะคะแตบขึ้นแตบลงได้เลยนี่เห็นนีหมดูดิงนี้ให้ตึกนะนให้มันปลูกอะไรแบบรูเต็มเลยน้า s u n น again nice no wind วันนี้ก็คือลมแต่เช้านะคะมีแดดแต่ลมโคตรหนาวเลยถ้าไม่มีลมทุกอย่างจะดีมากๆมันจะอุ่น so we're gonna go just check it out that building ในตึกที่ทีนให้ดูตะกี้ที่มันมีอีต้นไม้อันนี้เยอะๆเขาก็จะมีช็อปข้างในนะคะอันนี้ก็กรูสโตร์ก็ ดังเหมือนกันขายพวกกีฬาอะไรพวกนี้มีหมดเลยแหละเสื้อผ้าแฟชั่นอาทิชอบแฟชั่นสวยดีเกมออนอันนี้ก็ขายกูก็ขายก็รองเท้านะคะรองเท้ากีฬามีพวกซูเปอรด์ดรายสวยนี้เฮ้ยนะคะรองเท้าเยอะแยะ ได้แล้วนะสองคู่อ้หู้ลุคส์น่าอส Let's get inside ขอไปข้างในกนันก็จะเป็นมอนะคะไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็มีทุกสิ่งอย่างในนี้ Do you like superdry? super dry oh or who 99 wow. or sweater 69 come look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  coming it's already it's open not yet uh, maybe not yet we come back later it's not really open I I <laughs> Docky style but that coffee is pretty good here <laughs> I had it before <laughs> I had it before. I've been here many times, many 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 times. เพิ่งเปิดนะคะครู Like a ton. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I could feel the sweat inside my palms Play with me like cats and a string. You don't understand the pain of brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Do you know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo, got me coming back for more. Even when I've been screwed, dolls full of pins pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text, or I'll come off desperate. but if I lay down and I play dead and I stay dead? Maybe you'll get sick of being the monster out of my. play dead Will you regret everything that you did That you said I don't think you understand what you're doing Six good for t a i l a n d อันนี้น่ารักอะ่ะแต่ถ้าอร่อยราคาไม่มีเยอะแย,ยะนะ ต้องเตรียมเงินมาเยอะๆช้อปปิง้งโดยเฉพาะดูแจ็กเก็ตของ North Face ตัวนี้นะมันน่ารักมากดูราคานะฮา้200าสองร้อยดอลนักจ้ะห้าพันบาทไม่ลดนะจ๊ะเพราะมันเป็นคอลเลกชันใหม่2 0 0 h u n d t o u s a n บาทไทยสวยไอกี้ตัวนี้ก็สวย อันนี้ร้อยี่ห้านะคะถือว่าไม่ได้แพงก็ประมาณสามพันสวย This n i c e here Nike It look like Oh Too cute for me อ๋ออันนี้สวยจังกางเกงอ่ะออกกําลังกายได้ How much This one 45 45 y รูดูพันสองห้าสิบ 45 45ดักส์คยามาช็อปซูเปอร์ดายนะคะเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นพวกฮูดดี้99 2,005สเสื้อเตอร์69ประมาณประมาณเกือบ2,000นะคะแต่อันนี้สวยอะใส่ว่าเราได้สีแดงดุกอันนี้จะเป็นพวกแจ็คเก็ต ชอบที่ห้องนี้เหมือนกันะเพราะว่ามันเท่ดีนี่เท่าไหร่รองเท้าน้องแตะน้องแตะห้าสิบห้าสิบดอลท่านกว่าบาทโอ้สีนี้สวยจังเลย้ลายสี่สิบเก้า พอลิที่ดีนะคะยี่ห้อเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เป็นไปของผู้ชายผู้ชายจะชอบเนี่ยเท่ๆข้าขงหลังตึกก็จะมีพร์คเล็กๆแล้วก็จะมีร้านรวงต่างๆขายอาหารเพราะว่าแถวนี้ก็น่าจะมีคนทำงานออ,อฟฟิศอะไรเลยนะคะตอนเยีนเขาก็จะมาพักผ่อนตรงนี้อบนี้มันก็อยู่นะคะตรงข้าวกับตึก UTS มหาลัย UTS ีเอนะ ทีนจะพาไปอีกที่หนึ่งเพราะว่ามันมีช็อป H M, H M ไปดูว่ามันลดหรือเปล่าเพราะเป็นส่วนของมหาลัย UTS นะคะดูตึกนั้นสิเท่ปะสวยชมวิวความงามตอนเดินโบสถ์แบบนี้จะเห็นได้ทั่วไปนะคะตามในเมืองนอกเมือง ใกล้แล้วใกล้แล้วอันนี้คือมหาลาย Notre ัยโนเทเดมออสเตรเลียนะคะเดินผ่านมหาลัยมาเลยประมาณไฟแดงข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวขวาเราก็ได้เจอช้อปปิ้งมอลล์ไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่เขาก็ขายนน่นนี่นั่นเยอะๆ I know just ไปเมืองรเรอสัญญาณให้เดินนะคะความปลอดภัยขั้นสูงถึงแล้วนะคะห้างเนี่ยอยู่ตรงนั้นันจะมีพวก Audi อ,อะไรเงี้ยอยู่ตรง Bay Street นะคะแถวนี้แล้วก็มีพวกช็อปกีฬาอะไรเงี้ยพวก Reebok Nike เขาเรียกว่า Broadway นะคะแถวนี้ก็คือ Broadway Sydney โอ้เซลล์อีกแล้วร้านนี้ก็เยอะอยู่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเขาก็จะรดเยอะอยู่ที่เคยได้ของที่นี่ไปเยอะเหมือนกันอันเดอร์อมใหญ่นะคะใทั้งข้างบนและข้างล่างนี่ก็จะเป็น อะะันนี้จากะอันนีบ149เหลือ109ของ Adidas สวยสวยอันเนี้ยมาช้าลุกมาช้ลุกอันนี้ก็สวยสีมันแบบอันนี้ของอาดิดาสเช่นกันเหลือ ร้อยแปดเก้านะคะประมาณสี่พันกว่ากับห้าพันล่างก็เป็นเสื้อผ้านะคะทั้งของเด็กผู้ใหญ่ผูห้หญิงมีหมด <Yeah. S 2> <ray> มนี่นะเซลล์ควแลนซ์เซลล์จริงหรือเปล่าล <c oughs> องดูขางกิง <c oughs> This is the one I saw in um อินดก7 7 days only a อันนี้ที่เคยเจออินดิ่ This looks nice I never had before looks nice green รถแค่9 d อเองรถแค่250เองรถ250ไม่ถือว่ารถ เลน i ี่คือคมฟีน i ี่50ของรอนี่ลดเลยห้จาก69 u n d e อ Armour าข้างบอร์ดเวยอาทีนจะไปซื้อน้ำผลไม้กินก่อนว่าหิวตากาจะไปดู H&M นิดนึง ก็เป็นกระสถ้ารถมามันก็โคตรถูกอะ่ะถ้ารถนะถ้าทิ้งเคยได้จากที่นี่เยอะอนี่นะคะก็จะมีเข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็มีครูอยู่ที่นี่ I think the Jewish shop upstairs upstairs ต Up ัางมันเขามันไม่ได้ใหญ่บ้านเรานะมันก็ขนาดกระทัดรัด เขาก็มีทุกสินทุกอย่างในนี้อ่ะ,ะที่นี่มีเคมา t ด้วยนะครับเคมาเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ของโคตรถูกอ่ะเพือหลายอย่างมันถูกมากเลยนะจะพาเข้าไปดูแว๊บๆแหวมแบบ Smells so good เข้าไป Kmart Welcome to Kmart Should ลือ a ุก u ลกเหรอใช่ใ e ่ e ่ใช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  e ใ e ่ใช่ e ช่ใช่ e ช่ g ช่่ใ g ่ใ n o ใช่ใ o ่ใช่ใช่าช่ใช่ใ่ใน่้ช่ใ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 ช่่่่ ว,ว้าวสเวนซี่โค้ดอันนี้45นะคะโคตรถูกเลยโคตรมีทุกสไตล์แฟชั่นอันนี้แค่สิบสองดอลเองนี่เงี้ยใส่สบายนะเนี่ยสองร้อย สามร้อยบาทอบูสจุยที่ชอบกินอร่อยดีปกติแต่ละสาขา mm hmm. คิวยาวมากสา,านี้ก็ไม่ต้องรอนานมากคิวไม่เยอะเบอร์ร pl mm ี่แบงค์สับเบอร์รี่เบอร์รี่คลูชลาสเบอร์รี่มังโก้พรัสเบอร์รี่ส์มังโก้ I think I'll try that one. What about you? I'm going to get the tropical one, Mango Magic. Oh, what did I get before? Mango Magic or? Oh my God. This is my drink, Passion Mango. And I didn't try to get any. Passion Mango. Yeah, oh. i give you 15 minutes. 15 minutes? As it that Real fruits, real wets. Made for real. Well. Passion mango boost. Maybe try a secret. We'll. We'll. i will We'll. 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 we H and M ไปดูซิว่าจะมีอะไรลดหรือ,อเปล่าก็สินค้ามันก็จะต่างจากว่าเราหน่อยนะคะแต่ว่าก็มีหลายอย่างที่เหมือนอันนี้ก็เหมือนแต่อันนี้มันลด50%ก็เหลือ10กดดอนประมาณ300บาทนะคะคู่นี้แต่ว่าน่าจะเหลือแต่ไซส์ใหญ่ๆบ้า วันนี้ซอยสามเใหญ่ไปนะคะแต่ถูกนะเหลือสิบห้าดอนเองยสิบหาดอนก็ประมาณ3ามกว่าบาทนนบูธเหลือคู่ห้ารอยนะคะสิบเก้าสบเาเกี่นาเป็นยีก็เป็นน,นี่สิเหลือห้ารอยเทว่ไม่แพงนะบูธอานนี้ก็มีที่เขาฮิตกัน เท่าไหรคู่นี้อันนี้ไม่ได้ลดนะคะคู่นี้ไม่ได้ลดลนี่รานี้ก็คือราคา <c oughs> จาก250รป็น้าต้นไปนะคะอันนี้ก็เหลือ10ดอเปอเซ็น5์สวยนะ,ะอยากได้แบบนี้แต่ว่ามีแต่ไซส์ใหญ่ๆที่เหลือเซก็กเลยเข้าไปหมดแล้วมั้งน,นี่ก็สวยแต่อันนี้ก็50เปอเซ็น์ ก็เหลือสามร้ยแต่ว่าใส่เล็กใส่เล็กจ่าแม่ใส่บะได้ดีชอบใส่ยีนะคะว่าเรามันร้อนนะอันนี้เหลือสิบห้าดอลนี่ หรุปคือวันนี้ไม่ได้เสียเงินนะคะไม่ได้อะไรเพราะว่าร <c oughs> าคามันก็อพอๆกับบ้านเรานะก็ไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวกระเป๋าจะล้นนะคะเอาไปไม่ได้เดี๋ยวจะไปหาอาหารกลางวันกินแล้วนะคะในที่จะกลับไปที่ตลาดซีฟู้ดอีกเพราะว่ามันถูกมากชอบกินที่นั่นมากอร่อยแล้วก็สดตอ <c oughs> นนี้เรากลับไปที่ตลาด ซีฟู้ดอีกครั้งเลยนะคะเพราะว่ามันอร่อยมากเลยไม่ได้คือหอยนางรมนะคะต้องกินมาแล้วอันนี้คือชิ้นละ200บาทคู่มากลอบเซอร์ชิ้นละ500 600ยหกอยอาหารที่เราได้วันนี้นะคะเป็นปลานี่จะลองกินปลาทอดกรอบมั้งแล้วก็มีแซลมอนเป็นซอสอ่าฮันนี่น้ำผึ้งกับซอยก็คือเนาะซอส โอ้ว oh, wow. <Boom. S 1> ้าวแล้วก็มีล o b ต t e r แล้วก็ขายไม่ได้คือว่าโปรเซโกคือถ้าที่นั่งข้างในเต็มนะคะเราสามารถมานั่งข้างนอกตรงนี้ได้นะคะนั่งฟรีแต่ว่าตอนนี้คือมานน่าหนาวคนเลยไม่ค่อยมาเท่าไหร่โปรเซโกเทำใหม่นะคะเขาจะทำเป็นแบบเหมือนแบบโหแบบอย่างดีเลยอะ่ะเหมือนแบบเป็นทันสมัย mm.

oh wow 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 good chocolate i got strawberry i got strawberry for you